คุณผู้ชมครับ ในช่วง สาม เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเปิดเผยนะครับว่าร้านอาหารและเครื่องดื่มที่จดทะเบียนใหม่เนี่ยลดลงจากปีที่แล้วถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองครับ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ได้ออกมาเตือนบรรดานักลงทุนหน้าใหม่ ผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่ตลาดครับ เดี๋ยวเรื่องที่กสิกรเตือนมีอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ Summary Reporter จะมาสรุปกันให้ฟังครับ จากการประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะในเรื่องของเศรษฐกิจไทยที่ชะลอตัวครับจำนวนนักท่องเที่ยวที่ยังไม่ฟื้นแล้วก็ยังไม่เห็นสัญญาณว่าจะฟื้นครับ แล้วก็ภาวะการมีงานทำของคนไทยครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับมันไปกระทบกับกำลังซื้อของผู้บริโภค แล้วมันก็ส่งผลอีกหนึ่งต่อครับไปยังผู้ประกอบการบรรดาธุรกิจเครื่องดื่มและร้านอาหารครับ ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยครับก็นั่นแหละครับ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ได้ออกรายงานฉบับหนึ่งครับ เพิ่งออกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังง่ายๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม สาระสำคัญประเด็นแรกครับ ร้านอาหารและเครื่องดื่มที่เป็นสัญชาติต่างประเทศครับ เข้ามาทำตลาดในไทยมากขึ้นครับคุณผู้ชม คือเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่สังเกตได้ง่ายมาก แค่เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยลองมองรอบๆตัว ลองมองบรรดาร้านอาหารในห้าง ตามท้องถนนเลยครับ เราจะเห็นแบรนด์ชื่อญี่ปุ่น ชื่อจีน ชื่อเกาหลี หรือแม้แต่ออสเตรเลียนะครับที่เข้ามาทำธุรกิจในไทยกันมากขึ้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองครับเรายังมีเรื่องมายืนยันเป็นตัวเลขนะครับ ทุนจดทะเบียนนะครับเพิ่มขึ้นถึง ห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทครับ ซึ่งเป็นทุนจดทะเบียนที่เพิ่มขึ้นจากยอดสะสมเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เพิ่งผ่านพ้นมาเนี่ยครับ และคุณผู้ชมครับ อันดับหนึ่งนักลงทุนที่จดทะเบียนร้านอาหารในไทยมากสุดก็ยังคงเป็นสัญชาติจีนครับ สาระสำคัญประการที่สองครับคุณผู้ชม ร้านอาหารระดับกลางแล้วก็ระดับบนเนี่ยครับ มุ่งเน้นไปที่กลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อมากขึ้นครับ คือร้านอาหารระดับนี้เขาก็จะมีค่าเฉลี่ยต่อจานประมาณ ห้าร้อย บาทต่อจาน ซึ่งมันหมายความว่าร้านอาหารกลุ่มนี้กำลังหลีกเลี่ยงตลาดแมสครับ แล้วก็ไปจับกลุ่มตลาดคนที่มีกำลังซื้อในท้องตลาด ซึ่งเรื่องนี้เองครับมันก็เป็นเพราะว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ บรรดาผู้ประกอบการและนักลงทุนเนี้ยก็เลยพยายามจับกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อมากขึ้นครับ ซึ่งสำหรับกลุ่มผู้บริโภคที่บริโภคตลาดกลุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่มองหาประสบการณ์ในการทานอาหารนอกบ้าน เป็นกลุ่มครอบครัว เป็นกลุ่มคนทำงานที่พอมีเงินเดือนในระดับที่สามารถจะจ่ายได้นะครับ ซึ่งผู้บริโภคกลุ่มนี้เขาก็จะมุ่งเน้นหานอกเหนือจากเรื่องของรสชาติ ยังมองในเรื่องของประสบการณ์การรับประทานอาหารเพิ่มเติมครับ ซึ่งเรื่องนี้เองก็ทำให้อาหารกลุ่มนี้ได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ สาระสำคัญประการที่สามครับคุณผู้ชม คือตอนนี้ครับธุรกิจร้านอาหารครับ นอกจากจะเจอภาวะทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ย ยังเจอต้นทุนที่ปรับตัวสูงขึ้นครับ ไม่ว่าจะค่าแรง ค่าเช่า แล้วก็ค่าต้นทุนวัตถุดิบครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็อาจจะเกิดจากในเรื่องของกำแพงภาษีจากทางสหรัฐอเมริกาที่ตั้งสู่บรรดาทุกประเทศบนโลกใบนี้ครับ เอาอย่างง่ายๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม คือถ้าเรามองสมมติเรามองที่เรื่องของเม็ดกาแฟนะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเม็ดกาแฟเนี่ยขาดตลาดมาก เพราะว่า ในเรื่องของ climate change ทำให้เม็ดกาแฟขาดตลาด ยิ่งเจอกับกำแพงภาษีเข้าไปเนี่ยครับทำให้ผู้ประกอบการที่จะนำเข้าเม็ดกาแฟเนี่ยก็เจอแบบราคาที่สูงขึ้นในการนำเข้าเม็ดกาแฟครับทำให้ในเรื่องนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้เม็ดกาแฟเนี่ยปรับราคาสูงขึ้น แต่ในช่วงหลังถึงแม้จะลดตัวลงมาบ้าง แต่ก็ยังเป็นราคาที่สูงอยู่ดีครับ สาระสำคัญประการที่สี่ครับคุณผู้ชม คือตอนนี้ครับพฤติกรรมผู้บริโภคของยุคนี้ครับเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงจากยุคก่อนนะครับ ในทุกวันนี้ครับผู้บริโภค พยายามจะหาร้านอาหารหรือร้านเครื่องดื่มที่รสชาติดี ราคาเหมาะสม ถูกสุขลักษณะ แล้วก็สะอาดหรือแม้แต่แบบว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายครับ ซึ่งความหลากหลายหรือความซับซ้อนทางพฤติกรรมของผู้บริโภคตรงนี้ ก็ทำให้บรรดาผู้ประกอบการร้านอาหารที่พยายามจะ สร้างมาตรฐานใหม่ๆเนี้ยเพิ่มมากขึ้นครับ มันทำให้การแข่งขันในตลาดอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยดูเดือดขึ้นมากกว่าเดิมครับ แข่งขันกันไม่พอนะคุณผู้ฟังนี่ยังต้องมาแบบว่าจับตาหรือว่าจับกระแสเทรนด์ของพฤติกรรมผู้บริโภคอีก ต้องยอมรับจริงครับว่าในยุคสมัยนี้ครับบรรดาผู้ประกอบการร้านอาหารและเครื่องดื่ม เจอความท้าทายจริงๆครับ สรุปแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับ การจะทำธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มในยุคนี้ครับก็ยังเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ท้าทายกว่าเดิมครับ คือก็จริงครับว่าใครๆก็สามารถลุกมาทำอาหารได้ลุกมาประกอบกิจการได้ แต่น้อยคนครับคุณผู้ชมที่จะสามารถต่อยอดให้ธุรกิจของตัวเองเติบโตอย่างยั่งยืน แล้วก็มีรายได้ในช่วงเวลาเศรษฐกิจแบบนี้ครับ มันเคยมีรายงานตัวหนึ่งครับจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยครับที่เปิดเผยว่า ทุกๆประชากร หนึ่งพัน คนเนี่ยคนไทยจะเจอร้านอาหาร สิบ ล้าน ซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะมากอันดับต้นๆของโลกใบนี้เลยนะครับ ลองคิดดูนะครับว่ารอบๆตัวเราจะมีร้านอาหาร สิบ ล้านเปิดอยู่เนี่ยครับ เราจะทำยังไงให้เป็นร้านที่ถูกผู้บริโภคเลือกเข้ามากินในร้านเรา ตรงนี้ยังเป็นโจทย์ที่ยากเสมอมาครับสำหรับวันนี้ครับ Summary Reporter ก็เอาสรุปรายงานจากทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยที่เตือนผู้ประกอบการไทยมาให้เล่าสู่กันฟังกันนะครับสำหรับตอนหน้าจะคุยกันเรื่องอะไรไว้พบกันใหม่ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ